Hello สบายดีสวัสดีค่ะ มาพบกับวอนไรเนาะทุกคนมื้อนี้สาววอนจะมาเอ่อเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะทุกคนเอ่อมาเบิ่งนำกันว่าจะเป็นแนวใดเนาะมื้อนี้สาววอนมากับน้องสายเด้อนี่คือน้องสายของสาววอนเองเนาะทักทายสบายดีเด้
ฮัลโหลสบายดี
เนี่ยเนาะอันนี้เราก็เกี่ยมเอกสารมาเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะทุกคนเนาะสาววอนยังบ่ได้เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะก็เลยอ่ามาเฮ็ด อ่าน้องชายเพิ่นอยากเฮ็ดเนาะก็เลยมาเฮ็ดพร้อมกันเลยเนาะทุกคน เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันว่าเอ่อจะเป็นแนวใดเนาะบรรยากาศทางในเนาะตอนนี้เราก็ได้บ่อนจอดรถแล้วเนาะทุกคนบ่อนจอดรถก็ถือว่ายากยากเนาะอยู่แถวนี้เนาะทุกคนเนาะอ่ะเราไปเบิ่งนำกันเลยว่าจะเป็นแนวใด Let's go
และตอนนี้สาววอนก็ได้ให้น้องชายถือกล้องให้เนาะหรือว่าจับกล้องให้นั่นเอง ทุกคนเนาะตอนนี้สาววอนก็จะย่างไปที่บ่อนเราจะเฮ็ดพาสปอร์ตกันเนาะทุกคนเนาะอ่าเป็นกระทรวงการต่างประเทศนั่นเอง เนื่องจากว่าบ่อนจอดรถบ่มีเนาะก็เลยได้จอดอ่าวไกลเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ถือว่าอากาศร้อนหลายเนาะสาววอนมาฮอดนี่ก็จะประมาณเอ่อสิบเอ็ดโมงเนาะตอนสวยเนาะทุกคน นี่เลยเนาะสาววอนก็จะย่างไปเนาะ เอกสารที่ต้องเตรียมต้องมีใบคำร้องพร้อมเซ็นนายบ้านมีรูปหนึ่งใบ มีก๊อปปี้สีบัตรประจำตัวสำมะโนครัวแล้วก็เอาตัวแท้มานำเนาะ นี่เป็นครั้งแรกของสาววอนเนาะที่ย่างเข้ามาเฮ็ดพาสปอร์ตอยู่ณที่นี้เนาะนั่นก็คือกระทรวงการต่างประเทศนั่นเองทุกคน เนื่องจากว่าเพิ่นบ่อนุญาตให้เราถ่ายคลิปหรือว่าถ่ายรูปเนาะสาววอนก็บ่ถ่ายเด้อเดี๋ยวสาววอนจะเอ่อได้ปิดแล้วเนาะเราก็ต้องเฮ็ดตามกฎของเพิ่นเนาะทุกคนเราถ่ายแค่ทางนอกเนาะเดี๋ยวทางในสาววอนก็จะบ่ถ่ายเด้อต้องขอโทษขออภัยทุกคนเด้อทุกคน ตอนนี้สาววอนก็เข้ามาก็บ่ฮู้ก็เลยสอบถามพนักงานเพิ่นก็ใจดีเนาะแนะนำให้เราไปทางนั้นเนาะเดี๋ยวสาววอนจะได้ปิดกล้องแล้วเด้อทุกคนเนาะตอนที่สาววอนมาก็พอดีพักเที่ยงเนาะทุกคน
เอ่อระหว่างที่รอท่าเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะทุกคน ตอนนี้ก็พักเที่ยงแล้วก็อ่าสาวอนก็จะย่างไปลิ้นแถวอ่าอนุก่อนเนาะทุกคน เพราะว่ามันใกล้กันเนาะก็เลยย่างต่างย่างลิ้นเนาะทุกคนเนาะ
นี่เนาะย่างมาประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีก็ฮอดเอ่อสวนอนุเอ่อสาวรีย์เนาะทุกคน ส่วนน้องชายของสาววอนก็อ่าย่างไปก่อนสาววอนแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้สาววอนกำลังจะข้ามทางเพื่อย่างไปเนาะ ตอนนี้เอ่อสาววอนก็ยังบ่ได้กินข้าวเนาะเนื่องจากว่ายังบ่หิวข้าวปานใด ก็เลยอยากมากินข้าวหนมกินน้ำนั่งอยู่ในเอ่ออนุสาวรีย์นี่เนาะเนื่องจากว่าเห็นเพิ่นมาเปิดร้านข้าวหนมร้านน้ำใหม่อยู่ในเอ่อในนี้เนาะก็เลยอยากไปลองชิมเบิ่งเนาะแล้วก็อยากถ่ายรูปบรรยากาศให้ทุกคนได้เห็นอ่านำกันเนาะทุกคน รถก็หลายอยู่เนาะเพราะว่าเป็นช่วงพักเที่ยงของหลายๆคนก็ไปหาเลาะกินข้าวกินน้ำเนาะทุกคนก็จะประมาณนี้นี่เนาะสาวอนก็จะข้ามทางไป เพื่อไปกินข้าวหนมไปกินน้ำอะไรเนาะนั่งชิลๆถ่ายรูปแล้วแต่ตามอัธยาศัยเนื่องจากว่าเพิ่นพักเที่ยงเนาะทุกคนเราก็เลยเอ่อมาย่างลิ้นเนาะพนักงานเพิ่นก็เมื่อยเนาะทุกคนเพิ่นก็ต้องมีเวลากินข้าวอันอิหยังประมาณนั้นเนาะนี่เนาะทางนั้นจะเป็นบ่อนที่เราไปเฮ็ดพาสปอร์ตเด้อนี่สาววอนก็เข้ามาในเดินอ่าอนุสาวรีย์แล้วเนาะทุกคน จะเป็นประมาณนี้เนาะการเฮ็ดพาสปอร์ตก็บ่ได้ยุ่งยากอิหยังหลายเนาะทุกคนสำหรับสาววอนก็บ่ได้ยุ่งยาก เพราะว่าบ้านสาววอนก็บ่ได้ไกลหลายเนาะใช้เวลาขี่รถมาก็ประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะทุกคนมาฮอดบ่อนที่เราเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะสำหรับไผที่ว่าอยู่ไกลก็จะเป็นปัญหา แล้วแต่ว่าไผอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลเนาะทุกคน คือสำหรับสาววอนก็บ่ได้ยุ่งยากอิหยังหลาย ก็มีแต่เกียมเอกสารที่สาววอนได้บอกไปต้นคลิปแล้วเนาะขั้นตอนการแล่นพาสปอร์ตเนาะเราก็ไปรับคิวเพื่อสัมภาษณ์ แล้วก็จ่ายเงินตามที่เราเลือกเนาะว่าเอาด่วนหรือเอาธรรมดา คือของสาววอนนี่บ่ได้ฟ้าวเนาะสาววอนก็เลือกธรรมดาเนาะสองอาทิตย์พนักงานเพิ่นนัดให้มาเอาพาสปอร์ตเนาะทุกคน เดี๋ยวมื้อที่มาเอาพาสปอร์ตสาววอนจะรีวิวให้ทุกคนเบิ่งเด้อและนี่ก็คือบรรยากาศร้านที่สาววอนจะมานั่งกินน้ำกินข้าวหนมเด้อประมาณนี้ ภายในร้านเนาะก็จะมีข้าวหนมมีน้ำให้เราได้เลือกหลายอย่างเนาะเพิ่นจะมีเมนูให้เลือกหลายราคาเลยทุกคนเนาะสาววอนก็เลือกเอาข้าวหนมแล้วก็น้ำเนาะไปนั่งกินชิลๆถ่ายรูปเนาะบรรยากาศก็ดีแฮงเนาะก็มีคนมานั่งมาถ่ายรูปมากินน้ำกินข้าวหนมกันเนาะทุกคนนี่สาววอนก็ได้ข้าวหนมแล้วอ่ะเรามากินข้าวหนมกันเลยเนาะทุกคน สาวอนก็ขอลงมือกินขนมก่อนเด้อทุกคนเนาะ อื้อหือเนาะ คำแรกก็แซ่บเนาะทุกคน แต่สาวอนก็กินบ่เบิดเนาะ เพราะว่าขนมก็ก้อนใหญ่เนาะ กินบ่เบิดสาวอนก็ต้องได้ห่อกลับบ้านเนาะทุกคน เนื่องจากว่าสาวอนเฮ็ดพาสปอร์ตแล้วก็เฮ็ดเอกสารยื่นเอกสารต่างๆสำเร็จแล้วก็กลับบ้านเนาะ อ่า ถือว่าสาวอนไปกลับเนาะมื้อนี้เนาะบ่ได้นอนค้างอยู่ที่เวียงจันทน์เด้อ ก็เลยได้ห่อไปกินที่บ้านของเราต่อเลย ขนมก้อนใหญ่แฮงเนาะทุกคน คุ้มค่าคุ้มราคาแซ่บแฮงเนาะ ขนมก้อนนี้แม่นราคา สี่สิบสองพันกีบเนาะ หรือว่าประมาณ เจ็ดสิบ บาทเงินไทยนั่นเองทุกคน กินแล้วก็ยืมมือน้องชายให้ถ่ายคลิปให้แด่เนาะทุกคนอยากเข้ากล้องอีกแล้วเนาะ คือ โอ้ย อากาศก็ร้อนแฮงโชคดีที่ว่าเราเอาคันร่มมาเนาะ อ่า นี่เลยเราก็จะได้ย่างได้ถ่ายคลิปหน่อยหนึ่ง ประมาณนี้ทุกคน นี่เนาะ งามแฮงเด้อเนาะ อนุสาวรีย์เนาะ นครหลวงเวียงจันทน์เนาะทุกคน ก็จะบรรยากาศประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสาววอนก็จะกลับไปอ่าต่อคิวเฮ็ดเอกสารสัมภาษณ์เฮ็ดพาสปอร์ตต่อเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็เอารูปงามๆมาฝากทุกคนเนาะ จะประมาณนี้เด้อทุกคน อ่า ได้เวลากลับคืนไปเฮ็ดพาสปอร์ตต่อเนาะทุกคน เราจะเข้าสัมภาษณ์ แล้วเข้าสัมภาษณ์แล้วเราก็จะกลับบ้านเลยเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้สาววอนเด้อสำหรับใครที่อยาก support สาววอนอยากให้กำลังใจสาววอนก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อ เจอกันคลิปต่อไปเด้อ บ๊ายบาย